สวัสดีครับเสี่ยหมู
ครับผม
แม่ลูก
แม่ลูก แม่ท้อง
จักเดือนละเสี่ย
6-7 เดือนแล้ว 6 เดือนกว่าแล้วท้อง
ลูกกับลูก ลูกกับลูกแม่ เปิดไว้เท่าไหร่เสี่ย
เปิดไว้ 57,000
57,000 บาท ของเสี่ยหมู อ่างๆ ประกันท้อง
ว่าไปของใหม่แล้ว
นี่ลูกครับ ลูกแม่งามอยู่ แม่ลูก สวยๆ ประกันท้อง ฝากเบอร์เสี่ยหมู
082
ว่า
848 0138
รูปหล่อนำเสี่ยหมู
ข้อยเฮ็ดช่องใหม่กันเนี่ยอาจารย์
เออ
ช่องข้อย
ช่องหยังบัด
ใส่ลงหำแชนแนล
โอ้ย เสี่ยหมูเอ้ย ก็บ่ได้ว่านี่ล่ะ
เฮ็ดคือกัน
เออ เฮ็ด